แม่ให้ดูพี่ทองเอกค่ะ <laughs> แม่ก็เห็นเล่นมุดอยู่คนเดียวเล่นตั้งนาน มุดไปมุดมา และสุดท้ายมุดเข้าได้จะดูว่าจะออกได้ไหมเนี่ย แม่เห็นแล้วมันก็ขำ อืม อืม ยังมีแรงไปแยบน้องอีก ดูนะคะ ดูท่าเขา จะออกได้ไหม อ่า อ่ะ คู่นี้ทำอะไรกัน คู่นี้ทำอะไรกันลูก ทองสุกปั้มน้องค่ะ ออกได้ไหมเนี่ย <laughs> ออกได้ไหมลูก ฮะ พี่ทองเอกออกได้ไหม ผมจะออกได้ไหมแม่ ผมตัวใหญ่นะ ผมลืมไปว่าผมตัวใหญ่ <laughs> ใช่ไหมลูก เออ แต่คิดว่าน้องน่าจะเอาออกได้ค่ะ แต่รอดูไปว่าจะออกได้ไหม อืม จะออกท่าไหน เออ อ่า ดูมาออกมา ออกมา ออกได้ไหม ไม่เกินความสามารถลูก ไม่เกินความสามารถของหนูนะ อ่ะ เร็วๆ ออกมาเร็ว เร็วๆ เร็ว ออกมา ออกโชว์ให้แม่ๆดูหน่อยเร็ว เข้าได้ต้องออกได้ลูก เก่งอยู่แล้วทองเอกของแม่เนี่ย หืม อ่ะ เร็วเร็ว ออกมา หรือจะอยู่อย่างนั้น <laughs> หนุ่มหล่อประจำบ้านเราเนี่ย อ่ะ พี่ทิวช่วยน้องลูก พี่ทิวช่วยน้อง อ่ะ เร็วๆ พี่ทิวช่วยน้องเร็ว <laughs> ออกมาลูก เร็วๆ นอน น้องๆให้กำลังใจเนี่ย เออ เออ เห็นไหม เออ แค่นี้ก็ออกได้แล้วแม่ ไม่เห็นยากเลย ใช่ไหม เอาอีก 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 อืม เอาอีก เอาอีก เป็นการเล่นกล่องที่สนุกสนานของทองเอกของเราค่ะ พ่อทองเอกของเรา แล้วสุดหล่อของแม่ล่ะลูก สุดหล่อรุ่นกลางของแม่ล่ะ ฮะ อ๋อ น้องๆเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะเนี่ย อยากเล่นคนเดียว ว่างั้น หึ ทองสุกอยากจะเล่นด้วยซะหน่อยไม่ให้เล่น จะเล่นคนเดียว พี่ขอจองคนเดียวนะ อย่าแกล้งน้องนะลูก เออ อย่าแกล้งกันลูก หยอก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  เด็กๆหยอกหยอกกันนะคะ เอาไง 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 พี่ทองเอกเอาไง ฮะ <coughs> เอาไงลูก จะเล่นต่อไหม ไม่เล่นแล้วค่ะ ไปละ ทองสุกถ้าอยากจะเล่นต่อ ทองสุกถ้าอยากจะลองมั่ง ดูท่าทางพี่ทองเอกเล่นน่าสนุก หนูขอลองบ้างได้ไหมแม่ อ่ะลองเลยลูก ลองเลย ลองเลยเร็ว <coughs> ลองเลยนะ ไม่ลองค่ะ นั่งเฝ้าเฉยๆ แม่ ทองก้อนนี่ เก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกินเราเนี่ย อืม อืม มาแย่งกันค่ะ เด็กๆแย่งกัน พี่น้องค่อยเล่นกันหยอกกันค่ะ <laughs> กล่องมันนิดเดียวเองนะลูก ฮะ กล่องมันต้านแรงหนูไม่ไหวนะ เนี่ยค่ะ ความน่ารักของเด็กๆบ้านเรา สนุกสนาน คึกคัก มีทะเลาะกันบ้าง หยอกกันบ้าง เล่นกันบ้าง ดีกันบ้างค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แค่เห็นพวกเขาเล่นได้ วิ่งได้เล่นได้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่นอนซึมเศร้า ไม่สน ขอนอนอย่างเดียว นอนเก๊กท่าดูพี่ๆเล่นคนเดียวนะลูกนะ อ้าว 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 มันขาดหมดแล้วนะลูกกล่องอะ ฮะ กล่องมันขาดหมดแล้วนะ มันต้านแรงหนูไม่ไหวลูกทองเอก